สวัสดีครับเฒ่าแต่แขวเตี้ยวยังหนุ่มสามทิดชาแนลใหม่แล้วครับผม ครับมื้อนี้ก็มาผมมาพอกับสามทิดอยู่หน้าโคกพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องมา เอาบรรยากาศทางหน้าโคกเนาะครับ ครับเช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่15ครับ15มิถุนายนพ.ศ. 2567ครับ กลับมาเกียร์ใกล้เกียร์กาออกมาให้มาหน้าคือเก่าแล้วพี่น้อง ครับหลังจากบ่ได้มาอัปเดต บรรยากาศทางหน้าโคกให้พี่ให้น้องเบิ้งโดน ครับมื้อนี้ก็เลยมีโอกาสเนาะครับเนาะก็บ่มีหยังดอกพี่น้องอยู่หน้าโคกตอนนี้ก็ บัก แตงข้าวโพดก็บ่มีแล้ว ก็สิพามา เบิ้งบรรยากาศ กันจักเล็กจักน้อยครับ มัน หญ้าถือฝน เบิ้งดูหญ้า พูดนะ ทำขางคอกไก่นี่แหละครับ มันนี่ก็ยิกดีเหลือเกิน ถือฝนขึ้นมาแห้งงามแห้งยิกครับ แต่ก็ใหญ่อยู่เบิ้งหญ้าพี่น้องดูพุ่นนะ หัวมันหมดเหรอ มันก็สิมีแต่อยู่เลาะนี่แหละครับเลาะริมๆนี่แหละเอาไว้ทะเกี่ยวให้งัว ก็ใช้ประโยชน์ได้อยู่ครับ มันมึงดู มันก็งามแล้วครับนี่ท่วมหัวแล้ว ยายนางก็เอาต้นมะม่วงมาปลูกไว้ ข้างคอกไก่นี่แหละ พอได้กินหน่วยกินหยัง มันพันธุ์นี่มักใบหยิกดอกครับ ภาษาบ้านเฮากะ เอียนนั่นครับมันเอียนแต่ว่าซื้ออีหลีมันกะระยองหยังบุผมก็บ่ฮู้จักผมบ่เก่ง เรื่องมันเนาะครับเนาะ มันนั่น พันธุ์นี่มักใบหยิกใบงอครับ โลกนี่มาแต่ทางไหนบุ นี่ครับบรรยากาศ เช้าช่วง6 โมง กลัวๆใกล้สิ7 โมงแล้วล่ะ งัวก็ออกมาหน้าตะโดนแล้ว แมงวันหลายครับยามมื้อเช้ายามมื้อคืนแม่นยุ่ง ยามมื้อเช้าแม่นแมงวันครับ ยามมื้อคืนก็สามทิศก็ออกมาดังไฟดังหยัง อูดยุ่งอูดหยังให้อยู่ครับแต่ว่ายามมื้อเช้านี่เป็นแมลงวันครับ หลายคนบ่เป็นตะอยู่ ยามนี้ยุ่งสิหลายแมงวันสิหลายครับงัวควายเขาบ่ได้ค่ายได้รับได้นอนดอก แต่ก่อนมันมีผาเขียว เอาลงมาเดี๋ยวนี้มันก็ขาดแล้วเนาะครับเนาะ อ้อยได้ น้ำได้ปุ๋ยแล้วก็งามครับงามขึ้น ของมัน ปลาตุกเพิ่นกะกบคือกันแล้วครับ อันนี้มันเป็นอ้อยตอของเพิ่นอ้อยตอสองครับ ของสามทิศนี่สิเป็นอ้อยไม้ หญ้าก็หลายคือกัน ก็สิได้หาคนมาก กับจัดให้คือกันล่ะครับนี่ แต่ว่าส่วนทางนี้หญ้านี่ก็บ่เท่าไรหรอกครับปูนฟังทางปุ่น หญ้าหวายหญ้าหยังเนาะครับ หญ้าพวกนั้นมันสิ ค่อนข้างสิ คุ้มอ้อยครับ นี่ครับ งามแล้วงามแล้วอ้อย หลังจากได้น้ำฝนน้ำเทวดา บางทีมัน แห้ง มองที่ช่วงใบมันแห้งช่วงหน้าแล้งนั่นก็เริ่มฟื้นขึ้นมาแล้วครับ สับหญ้าสับหยังออกให้เขาอยู่แม่บ้านก็ได้ หญ้าเงาๆนี่ก็เอาไว้ไทยงัวนะครับย่ำมันอึดมันอยากเนาะเอาไว้ไทยเกี่ยวนี่ตอนนี้มันก็พอได้เลี่ยมได้กินอยู่ ในสานี่ก็ หกแล้ว น้ำก็มีทั้งสองสาแล้วครับสานี่ก็มีแล้วสานี่ก็มีแต่ว่าก็ ฝนทิ้งช่วงไปก็เริ่มลดระดับเริ่มบกลงแล้วครับ ผุนละให้น้ำมัน ส่งๆอยู่ตัวกันจังสิหาปลามาปล่อยครับ ปลากสิไปเอาปลา เลี้ยงนั่นแหละปลานิ่นปลาตะเพียนนั่นแหละครับมาปล่อย อ้อไว้แต่ได้กินย่ำพุ่นครับย่ำ เดือนสี่เดือนห้าพุ่นละย่ำนาแรงพุ่นละ ย่ำลูกย่ำหลานมาแต่ กรุงเทพกรุงไทยพุ่นละให้เขา พอได้เขามาลงน้ำลงหยังกิน นี่พื้นที่ตรงนี้ก็เสียไว้ถ้าเลี้ยงงัวครับ ไว้ถ้าเลี้ยงงัว ยังบ่ทันได้ใส่ประโยชน์ พักดินไว้ก่อน ยามฝนยามนี้มันกะค่อนข้างสิดูแลลำบากนะครับคันเฮาปลูกหยัง ถ้าปลูกข้าวโพดจังซี่มันกะถ้าพายุฝนมามันกะสิล่มสิหยังลำบากครับ ก็อีกอย่างเฮาก็บ่มีหม้อง เลี้ยงงัวเลี้ยงหยัง ผักอีตูผักแมงลักใจนางนี่ก็งามเหลือเกิน เราก็ตัดไปซุมือครับนี่ แหงตัดแหงโปงแหงงามครับ แม่งกันว่านี่ เราก็มาเฮ็ดมาทำความสะอาดของเราอยู่ทุกมื้อนะครับมาสวนก็ได้ ดอกกระเจียวก็เริ่ม แท่งนอแท่งหยังขึ้นมาแล้วครับนี่หลายแล้ว เกือบครบเกือบทุกหลุมแล้ว บักตาลมันก็เศร้ามาเอาแล้วล่ะครับมันหมดแล้ว อยู่น้ำหัวน้ำสวนยายนางตอนนี้ก็สิมีแต่นี่ละผักอีตูแมงลักแล้วก็พริกมะเขือเรานี่ละ เป็นพืชแนวนี้ครับ แล้วก็มาทำความสะอาด น้ำแปลงผักน้ำคู่สานี่แหละ แดดแห้งครับนี่แดดแห้ง มื้อนี้วันเสาร์มื้ออื่นสามทิศกะว่าถ้าแม่นทิศลาว่างก็คุยกับทิศลาเราแล้วครับว่าให้ทิศลามา ปั้นหน้าให้ว่าสิว่านเขามื้ออื่นนี่แหละเดี๋ยวมื้ออื่นคันทิศลาว่างก็สิพาพี่พาน้องเขาไปว่านเขานั่นแหละ ก็สิเฮ็ดให้มันแล้ว เป็นย่างๆไป เนี่ยบ่มีหยังหรอกครับ มีแต่พริกมีแต่บักเขียเรานี่แหละ เป็นอย่างอื่นก็บ่มีแล้วผักอย่างอื่นก็บ่มี เมื่อวานแกก็เฮ็ดของแกครับทิศลาปั้นหน้าแกหน้าทางพุ่นละ ทางท้ายบ้านทางโคกพุ่น ไอ้ทางไตบ้านพุ่น แกเฮ็ดของแกแล้ว เมื่อวานก็ไปถามแล้วล่ะ ว่างมาเฮ็ดให้บ่วันอาทิตย์ ถ้าว่างก็สิพาเฮ็ดแกก็ว่า บ่เลี้ยงว่างมันบ่ว่างดอก มันยังหลายอยู่ ถ้าเฮ็ดแกก็ว่าสิมาเฮ็ดให้ก็ต้องรอเบิ่งมื้ออื่นครับ คันแกว่างก็สิพาพี่พาน้องเข้าไปว่านเขาก็สิได้แล้วเป็นย่างๆไป ทิดคมกะ บ่ท่านได้ว่านคือกันเขา แต่ว่าทิดคมนั่นแก เก็บแขวปวดฟันนะครับแกไปถอนฟัน ก็เลยบ่คายได้ออกบ้านมาเฮียนปานใดมาเล่นน้ำกันปานใด แล้วก็แกก็ย่างน้ำมันแกน้ำครับแกกำลังให้หาคนไป เสียหญ้ามันให้เอาหญ้ามันให้ เพราะว่าทิดคมนั่นแกสิปลูกมันหลายครับ เอาเป็นคลิปสั้นๆมื้อนี้พาพี่พาน้องออกมา เล่นเมาบรรยากาศทั้งหน้าโคกครับหลังจากเมื่อวานนี้ สามทิศบ่ได้เฮ็ดคลิปมาปากมาคุยกับพี่กับน้องเขานะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้สามทิศ ติดธุระไปส่ง เด็กน้อยครับ ไปส่งเด็กน้อยอยู่มหาลัยมหาสารคามครับ เด็กน้อยเขาสิ ไปเรียนอยู่มหาลัยสารคามเนาะครับสองคนก็เลยได้ไปส่ง ลูกหลานอยู่บ้านนี่แหละครับโอ้คนหลายพี่น้อง คนหลาย มาทุกสารทิศแล้วครับมหาลัยสารคามเมื่อวานนี้ไปก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งครับข้าจะ ขับรถขับล่าเนาะครับเนาะ นี่ก็เลยมีโอกาสพาพี่พาน้องเฮาออกมา เล่นนาโคก มาบรรยากาศนาโคกเนี่ยนะครับ พอได้ปากได้คุยได้เว้าได้จากันครับ เอาครับ สามทิดก็สิขอตัวขออนุญาตไปอาบน้ำแต่งตัว ไปทำการทำงานเนาะครับ มื้อนี้สามทิดทำงาน ครับ ท้ายนี้สามทิดก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะครับ พ่อแม่พี่น้องเฮาหมดสู่ผู้สู่คนแล้วครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของสามทิดตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับ คลิปหน้าสามทิดสิพาพี่พาน้องไปหยังก็จั่งคอยชมคอยติดตามครับ ครับ สำหรับคลิปนี้สามทิดก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ